เย็นผมดูใบแดง
สองกล้องเนี้ยอ่ะ
บอลไปข้างหน้าแล้วมันไม่มีโอกาส
เออพี่เดียวครับมาอยู่ด้านหน้าเลยครับเชิญเลย
โอเค ผมโอเคโอเคโค้ชได้ และสำรองไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวตัวล่างไว้ด้วยนะโอเค
ครับผม พี่ขอขอขวาล่างเดียวพอพี่เดียวครับขอขวามือเดียว
ขวาล่างขวาล่างเต็มจอเลย
ขวามือครับผมตกบีบลงมาโอเคได้ครับต่อไป
บอลไปแล้ว
ต่อไปครับโอเคปล่อยต่อเลยครับ
บอลไปแล้ว
โอเค
ไปแล้ว
บอลไปแล้วบอลไปแล้ว
ที่สำหรับผม attempt to play พี่ยัง attempt to play อยู่ ยัง attempt to play อยู่ครับเพราะว่าขา ระยะที่ยืดไปเล่นบอลได้พี่โอเคเซกลับมาครับเซกลับมา เซกลับมาครับไปเซกลับมาครับผมโอเค
อยู่ลอยอยู่กลางอากาศนะมันจะ
attempt พี่สำหรับผมยังยัง
บอลลอย
attempt to play อยู่ยัง
บอลลอยกลางอากาศนะบอลลอยกลางอากาศ
attempt to play พี่ พี่ พี่ครับ
เริ่มดูภาพ
ผมขอดูกล้องล้างหน้าหน่อยครับ
เออกล้องหน้า
ขอดูกล้องล้างหน้าหน่อยครับ
โอเคกล้องรับหน้าครับ
โอเค เอาไม่ครับเปลี่ยนเป็น goal line พี่
โดนละ
เปลี่ยนเป็น goal line
Goal line เลย
เปลี่ยนเป็น goal line ขอดูจังหวะบอลห่างหน่อยครับโอเคโอเคต่อครับพี่
โอเคไปแล้ว
แล้วกลับ
ไม่มีโอกาสโอเคพี่โอเคตอนผม
แล้วกลับ
DOGSO ผมกลับไป cancel ไปเดี๋ยวโอเคขอบคุณครับ
โอเค good job good job ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับครับผม
นั่นแหละ เยี่ยม
เดี๋ยวครับไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่ครับตอนสุดท้ายสุดท้ายก็เป็นอย่างพี่ก็เริ่มไปเลยช่วยเยอะครับเลยครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับถ้าเกิดเขาไม่มีความพยายามที่จะเล่นบอลไม่มีโอกาสเล่นบอลแล้วทำฟาวล์ในเขตโทษเป็น DOGSO ก็คง DOGSO อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว attempt ก็ยังคงเป็นใบแดงยกเว้นว่าคุณได้พยายามเล่นแต่เล่นไม่ถึงเขาไม่ได้พยายามเล่นอะไรนะไม่ไม่ใช่ครับถ้าเกิดดึงดึงยังเหมือนเดิมแต่ถ้าขัดขาเนี่ยดูว่าเขาพยายามเล่นหรือเปล่าทีไม่มีระยะเล่นบอลเพราะห่างออกไปประมาณสามเมตรก็มองไม่เห็นแต่ไม่เกี่ยวแม่กติกาไม่เกี่ยวต้นถือกติกาไม่เกี่ยวนะขอไป
หมายเลขสอง
คอนเฟิร์มหมายเลข
ลูกบอล speed บอลโอเคนะโค้ช
confirm หมายเลขสอง
ครับผม
red card confirm หมายเลขสามโอเค
confirm หมายสองครับ
DOGSO ครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่อุ้ยเขาไม่ attempt to play เขาไม่พยายามเล่นคือลูกเนี้ยใช่เป็น accidental แต่ว่าเขายืดขาออกนอกตัวใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือต้องกรณีเดียวที่จะลดคือต้องพยายามเล่นบอล